บอกเลยว่าตั้งแต่ได้ลองใช้ Super Stay Vinyl Ink Boba Collection เบอร์ สองห้าศูนย์ ชายแดนตัวนี้นะคะ ก็กลายเป็นลิปที่หยิบใช้บ่อยที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้ เหตุผลก็คือสีสวยถูกใจนะคะ เป็นโทนสีชานม สวยละมุนนะคะ น้ำตาลอมส้มพอดีพอดีนะ ทาแล้วสีสุภาพใช้ได้ทุกวัน ไม่ว่าจะไปทำงานหรือออกเดทก็รอดนะคะ จะออกไปทำงาน ไปข้างนอกเจอเหงื่อ เจอแบบเจอแดด คือแบบว่าออกไปรีวิวที่ดินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือติดทนอะ ทาครั้งเดียวคืออยู่ได้ทั้งวันอะ สองคือเขาติดทนจริงนะ เช้าไปทำงาน กินข้าว กินกาแฟทั้งวันนะคะ หรือจะกินชาไข่มุกนะ สีแทบไม่หลุดเลย อืม คือไม่ต้องเติมบ่อยๆนะคะ ประหยัดเวลาไปเยอะเลยนะคะ แล้วก็เนื้อไวนิลนะคะ เงาสวย ปากดูชุ่มชื้นนะ สุขภาพดีไม่แห้งแตก ไม่ตกร่องนะ ใครที่กลัวลิปแมททำปากแห้งนะคะ ก็ต้องลองตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ใช้ง่ายนะคะ เหตุผลที่สี่ก็คือใช้ง่าย แค่เขย่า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 แล้วก็ทานะคะ เราก็จะได้ลุคสวยแบบมือโปรนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเลย ที่สำคัญนะคะ แพ็กเกจ Boba Collection นะคะ เขาน่ารักมากนะคะ ตัวนี้ น่า น่ารัก เนี่ย เห็นไหม เห็นแล้วแบบว่าอยากพกติดกระเป๋าตลอดเลย สรุปก็คือใช้แล้วมั่นใจจริงๆนะคะ ว่าสีสวยติดทนทั้งวันนะคะ แล้วก็เป็นสีที่ออกใหม่ล่าสุดด้วย คือแบบสวยอะ เนี่ย ปกติก็เป็นคนที่ชอบสีลิปของ Maybelline New York อยู่แล้ว ใช้มานาน ใช้มาหลายปีนะคะ พอเขามีสีใหม่ๆออกมาเนี่ยค่ะ เราก็ต้องไม่พลาดนะคะ สีนี้ด้วย อืม อืม ใครอยากได้นะคะ ไปซื้อมาลองกันเลยค่ะ